สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกคือเก่านะครับกับบ่าวเป้วิถีอีสานนะครับช่องวิถีอีสานอีสานอินดี้ กาสำหรับนานาท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำนะครับเด้อ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเฮ็ดลงเป็นคลิปดีๆมีประโยชน์นะครับเด้อ กามื้อนี้ครับ สิพามาเฮ็ดด้วงครับ เฮ็ดด้วงดักหนูนะครับเด้อแบบใส่ยางยืดนะครับ ด้วงดักหนูแบบใส่ยางยืดยางยืดที่ใช้ก็เป็น ยางเนี่ยยางวงนะครับยางวงหัดแกงเฮานี่เนาะ ใส่4เส้นนะครับยางละ2แล้วก็มาถักใส่กันจังซี่นะครับ อุปกรณ์ก็มียางยืดก็มี ท่อ PVC ขนาดนิ้วครึ่งนะครับเนาะ นิ้วครึ่งนำมาเจาะรูนะครับ วัดเข้ามาประมาณครึ่งเส้นแล้วก็เจาะรู นะเจาะรูอยู่นี่2รู3รูรูที่3นี่เจาะมันเฉียงๆแหน่จักหน่อยครับมันเอียงจังซี่นะครับ แล้วก็ทำการผ่าขอบสินะครับเนาะผ่าขอบ ให้เกือบรอบพุ่นละครับ แล้วก็ วัดเข้ามาจากรูนี่ ประมาณ5เส้นครึ่งแล้วก็มาเจาะอีกรูหนึ่งนะครับเนาะ5เส้นครึ่งเจาะอีกรูหนึ่งแล้วก็วัดเข้ามานี่เส้นครึ่งเจาะรูใหญ่ครับอันนี้เอาไว้เสียบคัน เจาะให้ทะลุนะครับเด้อ2ด้านเลย โอเคครับอันนี้เป็นท่อ PVC แล้วเนาะแล้วก็มีสลิงครับ สลิงตัดมา ประมาณ30เซนนะครับเนาะสลิง อันนี้พันหัวมันไว้เอา เทปพันสายไฟนะครับพันไว้เพื่อบ่ให้มันแตกนะครับเนาะ แล้วก็มี ลวดนะครับ ตัดมา10เส้น ประมาณ10เส้นนะฮะ11เส้นก็ได้3อันตัวนี้ก็ตัดให้มันยาวเนี่ยประมาณ15เส้นอีกอันหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็มีลวดหน่อยเอาไว้สมัดนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับเนาะ ตัวแรกสิเฮ็ดหม้องเกาะยางยืดใส่คันนะครับแล้วก็มีคันไม้ไผ่นะครับ <laughs> ลืมคันไม้ไผ่ ตัวนี้ประมาณจัก50ถึง60เซนนะครับประมาณนั้นได้กับคันไม้ไผ่เฮามาเจาะรูตรงปลายมันไว้จังซี่นะครับเนาะ เอาไว้เอาลวดเสียบเข้า ก็มาเริ่มกันเลยครับอันนี้ผมจะเฮ็ดหม้องเกาะ ยางยืดก่อนนะครับเด้อ หม้องเกาะยางยืดก่อน ง่ายๆครับเฮ็ดบ่ยากนะครับเนาะ ดัดเข้าจังซี่ก่อนนะครับเนาะ แล้วก็มาหัก ปลายมันไปให้มันตรงๆไปจังซี่ นะครับหักไปจังซี่ แล้วเราก็เอามาเสียบเข้าไปในคันไม้ไผ่เรานะครับ นี่ครับเสียบเข้าไปจังซี่ แล้วก็ทำการพับลงเลยครับบัด มันยาวไปจังซี่เราก็ตัดออกได้นะครับเนาะ ตัดออกให้มันได้ประมาณจังซี่ แล้วก็ทำการพับเขาเลยให้มันอยู่ครับ บ่ให้มันหลุดไปไส นี่ ใส่ครีมคาบเข้าให้มันอยู่ครับ มันได้อยู่ประมาณนี้เด้อ ตัวนี้เรา ดัดเข้าอีกจักหน่อยก็ได้เพื่อบ่ให้ยางมันหลุดนะครับเนาะเราก็เอา ยางยืดเท่านี้มาคล้องนี่ได้นี่นะครับเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้เป็นส่วนของคันนะครับเนาะ ต่อไปครับ มาเป็นส่วนของ เจ้านี่ฮะกระบอกเรา เฮ็ดตัวนี้ก่อนเลยครับ ตัวเกี่ยวเหยื่อนะครับเนาะ ตัวเกี่ยวเหยื่อเราก็ดัดปลายมันขึ้นให้มันโค้งๆครับ เพื่อเราสิเกี่ยวเหยื่อได้นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ เอาเหยื่อเกี่ยวเข้านี้ได้นะฮะจากนั้นเราก็มาบิดตรงนี้ครับ บิดให้มันเป็นเกลียวไว้ครับ จับบิดเอาเลยจั่งซี้ครับง่ายๆบ่ยุ่งยาก อย่างนี้ครับ ได้ประมาณจั่งซี้ แล้วเราก็มาสอดเข้ารูนี่ครับ รูที่เราเจาะไว้รูกลางนะครับเด้อ รูกลางเด้อนี่รูกลาง สอดรูกลาง เพื่อหยังเพื่อเราสิเฮ็ด หม้องเกาะตัวหางมันครับตัวนี้ คีมคาบไว้ครับ บิดเอาข้างนี้จักหน่อย ก็ทำการ ม้วนครับเลยครับให้มันเป็นบ่วงไว้นะครับเด้อหม้องนี้เฮ็ดให้เป็นบ่วงไว้ว่าซั่นซะ ขอ เอาลงมาข้างๆเข้าหน่อยจักหน่อย นี่ครับดัดให้มันเป็นบ่วงไว้จั่งซี้ละ คือ ก็อยากให้มันงามแหน่ครับเลย ใช้เวลาแหน่จักหน่อยนะ อยากให้มันออกมางามๆแหน่ มันสิงามบ่งามขึ้นอยู่ที่เราดัดเอานี่เด้ครับ คันเราดัดบ่งามมันก็บ่งามเดะ ลวดตัวนี้ ผมจะใช้คีมเป็นตัวดัดเข้ามาอีกครับ ใช้คีมคาบไว้แล้วก็ดัดปลายมันเข้าแหน่ เพื่อให้มันเบิ่งออกมาสวยงามครับ มาเรียบร้อยครับ นี่ครับเราก็ได้ตัวเกี่ยวเหยื่อแล้วนะครับเนาะ ได้มาแล้วประมาณนี้นะข้างในก็จะเป็นหม่องเกี่ยวเหยื่อเราเห็นบ่ครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับเนาะสำหรับตัวเกี่ยวเหยื่อเนาะ จากนั้นนะครับ ก็ นำลวดอีกตัวหนึ่งตัวเกี่ยวเหยื่อสิเป็นลวดเส้นยาวกว่าหมู่นะครับเด้อ ตัวเกี่ยวเหยื่อสิเป็นลวดเส้นประมาณ10ตัดมาประมาณ15เส้น14-15เส้นนะจะได้เฮ็ดง่ายฮะให้สั้นหลายสั้นหลายเฮ็ดยากนะครับเนาะ ตัวนี้นะฮะลวดตัวนี้ที่เราตัดมาประมาณ10-11เส้นนี่เราก็มาพับครึ่งครับ กะให้มันครึ่งครับแล้วพับโลด จับบีบเข้าจั่งซี้เลยนะครับเนาะ เอามาเสียบกับหูสองหูนี่ครับ หูนี่กับหูนี่เด้อสองหูนี่เด้อ เสียบลงไปเลยครับ กดลงไป ประมาณนี้ครับ ให้ความสูงมันประมาณนี้ข้อมือหนึ่งนะครับเนาะเอาง่ายๆก็ข้อมือหนึ่ง จากนั้นเรามาพับตัวนี้มันฮะตัวข้างในนี่พับออกมาข้างนอกนะครับเด้อ นี่ฮะพับให้มันสีออกมาสินะครับ แล้วก็พับขึ้นไปเทิงๆครับ ใส่ครีมได้เลยครับเด้อ เพราะว่าลวดมันค่อนข้างสิแข็งเลย นี่ครับพับขึ้นมาเทิงสิเลย มันขึ้นมาสิ จากนั้น เอากับพับให้มันหักลงไปครับตอนนี้ หักไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะ เพื่อหยังเพื่อเฮาสิเอาลวดสอดเข้ามานี่อยู่ครับเฮาสิใส่ สลิงบ่แม่นลวดสลิงตัวนี้ เนี่ยสลิงตัวนี้ เฮาก็สอดเข้ามาฮะเห็นบ่ครับหูที่เฮาพับไว้พรสุดที่เฮาสอดเข้ามาได้ สอดเข้ามานี่ หรือว่าจะ เอาอ้อมด้านหลังแล้วก็พับเข้ามาหันได้ครับเฮาพับหัวสลิงก่อนนะครับเนาะ พับหัวสลิงเข้าครับ นี่ฮะพับให้มันเข้าสิเลยนะครับเนาะ ทำการ สอดเข้ามาครับบัดนี้ สอดเข้าไปเลย แล้วก็หนีบ เหล็ก ตัวนี้ลงไปให้มันหนีบสลิงไว้ครับ ใช้คีมนะครับเด้อใช้คีมหนีบลงนะครับ บางเทื่อมันอาจสิหลบมุมกล้องแหน่นะครับเวลาผมหนีบนะมันอาจสิหนีบยากนะครับ มันก็เลยโชว์กล้องบ่ได้ปานใด <laughs> นี่ครับหนีบไว้จั่งซี้ครับเห็นบ่ มันสิมาทับ ลวดตัวนี้มันสิโค้งออกมาแล้วมาทับสลิงไว้ฮะ ทั้งสองอันเลยทับสลิงไว้มันก็สิบ่หลุดครับ ดึงจั่งใดก็บ่หลุดบัดนี้แน่นครับ มันทับไปแล้วนะครับเนาะ กดเข้าไว้มันแน่นๆนะครับ เวลาเราพับแล้วเรากดเข้าไว้มันแน่นๆ นะฮะ สลิงตัวนี้มันก็สิคล้องเข้ามาในรูนี่แหละครับ บ่นี่รูที่เราผ่าไว้ เราสิสอดให้มันทะลุขึ้นมา อีกรูหนึ่งฮะเพราะเราเจาะไว้3รูแม่นบ่ มันก็สิทะลุขึ้นมารูข้างนี่ครับ รูหนึ่งรูสองรูสามนะครับรูนี้เป็นรูสลิงที่เราเฮ็ดไว้เฉียงๆเนี่ยครับ ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับ ลวดผมหายไปใส่เส้นหนึ่ง ลวดหายครับ เดี๋ยวครับผมหาลวดก่อนแป๊บนึง งงครับลวดหายไปเส้นหนึ่งไหม เฮ็ดไปเฮ็ดมาลวดหายเฉย ตัดเอาใหม่ก็ได้ครับ ประมาณ10เส้นนะครับตัวนี้ก็ประมาณ10เส้นนะตัดเลย ตัวนี้นะครับเฮาสิมาเฮ็ดเป็น หม่องเกาะยางยืดครับ มัดสลิงนะครับตัวนี้นะ โดยการ พับหัวมันเข้าก่อนครับที่แรก นี่ครับพับหัวมันเข้าสิก่อน นะครับพับสินะ แล้วก็มาพับด้านล่างอีกเทื่อนึงครับ ให้มันหมุนๆครับให้มันเป็นหมุนๆเข้ามาสิฮะเห็นบ่นี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย เฮาก็ดัดให้ตรงนี้มันโค้งๆหน่อยจักหน่อยครับเพื่อความสวยงามเนาะ นี่นะครับประมาณนี้ มาตัดปลายตรงนี้ออกครับบ่ให้มันยาวแห้งเกินไป ก็ได้เรียบร้อยครับประมาณนี้แหละ ตัดบ่ยากครับเฮ็ดง่ายๆปึ๊บนี่ จากนั้นนะครับ ใช้ลวดเส้นเล็กนะครับเนาะ มาพันติดกับนี่ไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บเพื่อหยังเพื่อเราสิมัดสลิงครับตัวนี้เราก็เลยต้องใส่ลวดเส้นเล็กพันไว้ก่อน นี่ฮะพันติดอย่างสีก่อนเด้อ นี่นะ จากนั้นครับ สลิงเฮา เอามาคล้องครับ พับหัวสลิงก่อนเดี๋ยว ผมยังไม่ได้พับหัวสลิงอยู่ ตัวนี้เฮาบ่ได้พันไอ้ เทปไว้นะครับเนาะแตกสร้างมันเพราะหยังเฮาสิเอาลวดพันอยู่นะครับ จากนั้น คล้องเข้าไปจังซี่ครับ เนี่ยคล้องเข้าไปจังซี่แล้วก็เอาลวดที่เฮาพันไว้ในหันนี้มาพันเลยครับบัด ซึบ นี่ครับพันไปเลย ขออภัยนะครับเด้อที่มันหลบมุมกล้องได้เด้อ เราก็ใส่ลวดเส้นหนึ่งหันเนี่ยครับพันเข้าไปให้มันอยู่ครับ นี่ครับพันเข้าไปเลย โอเคครับเรียบร้อย นะฮะพันจังซี่คันลวดนี่ลวดที่เราพันเส้นลวดเส้นเล็กที่เราพันนี่คันเส้นมันอ่อนๆมันก็สิพันง่ายครับคันเส้นแข็งก็พันยากแน่นะครับ อันนี้ของผมมันค่อนข้างที่แข็งนะครับเนาะก็เลยจะพันยากแน่ มันเป็นลวดสแตนเลสครับของผมหาลวดอ่อนๆนะครับลวดอ่อนๆพันง่ายนะครับเด้อ เป็นนั้นว่า ได้แล้วนะครับสำหรับชุดนี้เนาะ จากนั้นนะครับ ก็จะมีตัวนี้ เป็นตัวเกี่ยวครับ เอาดัดให้มัน เป็นบ่วงสีนะครับเนาะแล้วก็มาสอดใส่นี่นะครับ สอด ใส่ ขั้นตัวนี้ไว้ จากนั้น เอาล็อกไปเลยครับตัวนี้เอาคีมมาคาบล็อกไปเลย ให้มันหลุดนะฮะคาบล็อกไว้นี่สิ แต่ว่าให้มันเคลื่อนที่ได้นะครับเด้อ จากนั้นนะ เอาก็เอามาทาบใส่กับตัวที่เราจะห่างนี่ดูครับว่ามันตกประมาณใดครับ เราก็มาตัดออกนะครับเนาะ ให้มันได้ประมาณจั่งซี้ครับ เวลาเราหางก็สิคล้องจั่งซี้ครับ ประมาณนี้เลยครับ เราจะกะประมาณจั่งซี้ครับเนาะ เวลาเราหางแล้วเราบ่ให้มันเข้ามาลึกเกินไปนะครับเราก็กะเอาให้มันบิ่นๆแหน่ ถ้ามันยังลึกอยู่เราก็ตัดออกอีกได้ครับ งอปลายขึ้นแหน่จักหน่อยนะครับเด้อ ได้แล้วครับ ประมาณนี้เลย จากนั้น ใส่คันเราครับ เสียบเข้าไปในรูที่เราเจาะใส่คันครับ ส่วนนี้ผมจะบ่มัดคันนะครับ ผมจะเสียบเข้าไปในรูเลย เหลาไม้มันพอดีกับรูแน่นๆจั่งซี้ครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ ใช้ยางเรานี่ครับ มามัดกับตัวนี้ นี่ครับ เอามามัด เดี๋ยวผมมัดให้เบิ่งครับ โชว์กล้องก็ยากแหน่จักหน่อย <laughs> มัด ขาละเอียดครับ มัดแบบใดเดี๋ยวว่าเนาะ เอาคล้องเข้าไปครับ ปึ๊บ สอดยางเข้าไปในบ่วง นี่ครับ มัดให้มันอยู่อย่างนี้เลย นี่ ตัวนี้ข้างบนนะครับ ข้างบนเราก็เอาประคอง กับตัวล็อกสายเรา จึ๊บ แค่นี้ครับ ข้างบนเราบ่ต้องมัด เอาเกี่ยวไว้ซื่อ เนี่ย ข้างบนเราเกี่ยวไว้ซื่อ แต่ว่าข้างล่างเรามัดไว้แน่ครับเนาะ มันสิออกมาประมาณนี้เลยครับ จากนั้น เวลาเราห่างนะครับเนาะ เราสิดึงตัวนี้ลงมาครับ ดึงลงมาเลย เนี่ย มันจะคล้องอยู่จั่งซี้ครับ นี่เลยครับ ประมาณนี้เลยครับ อย่างนี้ฮะ เวลาเราห่าง อันนี้ เอากระดันมาบินๆได้จักหน่อยครับหม้องนี้ เพราะว่าเวลาหนูกินเหยื่อแล้วมันก็จะลากออกมาครับ ปึ๊บ มันก็ดีดจั่งซี้ฮะ ง่ายๆครับ ง่ายๆบ่ยุ่งยากครับ เอาไปเฮ็ดเบิ่ง นี่ก็เป็นด้วง เขาเอิ้นด้วงดักหนูนะครับ แบบใส่ยางยืดนะครับเนาะ สวยงามครับ เรียบร้อย สำหรับ พี่น้องท่านใดที่เบิ่งแล้วนะครับ ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่นะครับเนาะ ช่องวิถีอีสาน อีสานอินดี้ คนบ้านเฮานะครับเนาะ กะด้วงดักหนูครับ เป็นอันว่าเรียบร้อย สำหรับเบิ่งแล้วก็เอาไปเฮ็ดตามเบิ่งนะครับ เฮ็ดบ่ยาก เฮ็ดง่ายๆ ลงทุนบ่หลายครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ